สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็ มาอยู่ในเกม Clash Royale กันอีกครั้งนะครับ และแน่นอนครับวันนี้เราจะพา ไอ ดี นี้นะครับ ไป <laughs> Arena เจ็ด นะครับ เลเวล หก ขอเสียงเจ้าของ ไอ ดี หน่อยครับ โอ้ แพ้นะเว้ยมึงไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จบ
เฮ้ยกูว่านะเว้ยเอาใหม่เถอะเอาใหม่เว้ย
จบมา เอ้า อือหือ เอ้ย สองพันหนึ่งนะ โอ้โห เริ่มแรกแล้วก็ <laughs> นี่ก่อน
คือมันก็เกือบตกนะเว้ยแม่งสองพันกับอีกหนึ่ง
อืม อืมบาบาเรียน เราก็นี่ไว้ เราจะไม่ยอมเสีย elixir ฟรีๆแน่นอนเลย อุ้ย เอ้ย
มึงวางไกลไปนะเอาจริงๆมีตัวรอดเข้ามาได้นะ
นี่นี่นี่
อืม
โดนพวกวะ
Skeleton มันเวลหนึ่งเอง
ดีแล้วมึงอยากให้มันเวลเยอะวะ มันใช้ไปหกกับห้าแล้วถูกปะ
อืม
อืม
เนี่ยแหละนี่แหละเว้ยประเด็น มึงว่ามันจะเดินมาหาป้อมไหมทำไมนี่ก่อนเนี่ยเจ็บ อืม
นิดเดียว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 โอ้ยนิดเดียว กูวางพลาดอ่ะ
อืมกูว่าแล้วมึงวางไกลไป แต่มึงมี skeleton มาดึงไงเมื่อกี้
อืมอืมใช่กูโชคดี ตื่นเต้นว่ะ อืม จะวางไว้ใกล้ๆหน่อยแล้วกัน
อืมนั่นแหละต้องวางอย่างนั้นไหม
เอ้ย
โอ้มึงวางใกล้ไปนะใกล้ป้อมใหญ่
ถูกแล้วถูกแล้วไหวไหว เออช่วยกันยิงนั่นแหละทำดีมาก
ออกเลย
เอานี่ก่อนนี่ก่อนไม่ไอ้นี่มันจะตายแล้วเราควรแบบ รักษาไอ้นี่ไว้เว้ยอ่า
อีกห้าร้อยเอง
เนี่ยดีไหมฮอก
อันนี้เป็นการยิงที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
จะไม่คุ้ม รู้ละเอาเอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
แต่นี่แหละ สักนิดก็เอา
อืมเอานี่ก่อน จะคูณสองแล้วเวลาผ่านไปไวมันโกหกโอ้ยมาแล้วอืม
เฮ้ยมึงเออเอ้ยวางใกล้ป้อมไปเดินหน้าไปดิ
ฟ้านี่แหละกำลังดี
ไม่ใช่มี gunner โดนยิงฟรีนะ
อัดอยู่เนี้ย เออ
บอลลูนไม่อัดกับมึงไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอมันจะเข้ามา นี่ก่อนนี่ก่อน เออนั่นแหละทัวร์ไปทัวร์
อืมอืมอืม
ต้องถูกต้อง เอ้ยอย่าโดนอย่าโดนเออเออนั่นแหละมาร์กิเทียดีมาก
อืม
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องแล้วอย่างเงี้ยฟีดไปอืออือ เออโอ้
กันกันเพื่อนกัน
เฮ้ยเค สุดยอด เดฟอย่างเดียวเดฟอย่างเดียว
กันเพื่อน
เดฟเดียวเดฟเดียว ฝั่งซ้ายเอียงฝั่งซ้ายเลย
อันนี้เอียงเยอะเลยเว้ยเพื่อนคือจริงๆลงมันต้องตรงทางเดินพอดีเว้ย
เออต้องเอียง <laughs> ต้องเอียงแล้ว เออเนี่ยชนะแล้วเดฟอย่างเดียวยัดยัดทุกอย่าง
ชนะแหละมันต้องยัดเที่ยแล้ว
อ้าว บ้านหก
พักก่อนเพื่อน
บ้านหก เอ้ยสุดยอดว่ะ อ่า โอ้ย ยอด บ้านหก แล้วก็
เฮ้ยกูลบเกมนี้ก่อนแล้วกันเพื่อน เดี๋ยวเจอกัน
นี่ไป เราจะแถมในคลิปนี้คือ
มึงเห็นเราเป็นไอ้เหี้ยแคทออนแกนเหรอวะที่มันเปิดกล่องแล้วเล่นให้เขาดูไอ้เหี้ย
นี่ไง นี่ไงเราเล่นสดแล้วนะเราก็จะ
ของ
เราจะแถม คลิป mortar ไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อ่าเริ่มจากอันนี้ดีกว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องหัวเสียเพราะ mortar เหมือนเราป่ะพี่ เออเราเชื่องั้นนะ ผมคิดว่าวิธีการที่จะเล่นกับ deck mortar เนี่ยคือ เราควรที่จะทำให้เขาไม่สามารถตั้งตัวได้ถูกป่ะปิน
อย่างมาก
อืมซึ่งถ้ามันตั้งตัวได้เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่อะ <laughs> แล้วเราก็จะเหมือนหนูที่วิ่งเข้าไปในปราสาทเลย ติดกับ ไม่ต้องซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาใช้ deck mortar หรือเปล่านะเราก็เล่นตามปกติของเรานะ รอ elixir ให้เต็มแล้วก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เนี่ย ผมเป็นคนชอบเก็บเล็กเก็บน้อยนะ ได้ไหมเนี่ย
สนิทก็เอา
ผมรู้เนี่ยคือเขาลง mortar มาปุ๊บเนี่ยเราควร ลงตัวใหญ่ไปล่อเป้าแต่เนี่ยเราลงไม่ทันเพราะว่า
มันก็เลยตีป้อม
อืม mortar มันก็เลยตีป้อม
สุดยอดจริง
เราไม่รู้เราไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้อันนี้เรารู้แล้วเราต้องเก็บตัวแทงไว้ เพื่อไว้เล่นกับ mortar
ๆลงมายิงป้อมสองสามทีมันก็คุ้มแล้วนะกูว่า
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ผมแม่งใช้แค่สี่
คือถ้ามันเล่นกับ mortar ส่วนมากคนเล่น mortar มันต้องอะไรนะมันต้องพยายามที่ป้องกันใช่ไหม ถ้าเราสามารถทำลายการป้องกันของมันได้เนี่ย เราก็นี่แหละ ถือว่าได้เปรียบ แล้วก็การวางป้อมเคาน์เตอร์พวก Hog Rider เนี่ยเราควรที่จะวางไว้ตรง นับจากช่องบนสุดนี่จะประมาณแบบ ประมาณช่องที่สามป่ะช่องที่สาม จากแม่น้ำอ่ะ
อืม
อืม
ฮอกจริงๆมันวางเอียงขวาได้ใช่ไหมเพราะมันเพราะมันวิ่งไล่ป้อม
ใช่ใช่ อืม
มันไม่เหมือนตัวตีปกติ
มันดมมันดมแต่ป้อมอ่ะ แต่ผมแต่ ผมกับปิ้นเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ Minion Horde นะเราจะเป็นคนที่เอ่อ ไม่ค่อยได้ใช้ Minion Horde เท่าไหร่
มันเสียเยอะ
อืมมันเสีย
แล้วก็โดนธนูแก้
ใช่มันแก้ทางง่ายแต่ถ้าเป็นมังกรเนี่ย <laughs> อย่างน้อยมันยังอึด <laughs> มันยังแทงได้
ใช้น้อยใช้น้อยกว่า Minion Horde ป่ะมังกรไม่ใช้สี่
ใช้ใช้น้อยใช้น้อยกว่าแต่มันตีเบากว่าเยอะเลยแต่ว่ามันเอา Minion Horde ลงนะเว้ย เนี่ยคือผมว่าเนี่ยตั้งปืนไว้ <laughs> หน้าบ้านกันละ อืม เหมือนเดิมครับเอามังกรมาปะทะ Minion Horde เนี่ยเย็นกันทีเดียว ฟีด อืม มาอีกแล้วเนี่ยนะเราจะเก็บตัวใหญ่ไว้ทุกครั้งเพื่อรับสถานการณ์ <laughs> ผมเชื่อว่าเขาคงหัวเสียอยู่ นี่เรามีทุกรูปแบบแต่เนี้ยคือเราพลาดอืม
วาง ความพลาด
เราพลาดตรงไหนคือไอ้นี่ใช่ไหม มันวิ่งไปทางด้านซ้ายของใจแอนนะมันทำให้มันไกล มันไกลปืนใหญ่มากกว่าเดิม
คือจริงๆวางแบบเนี้ยมันรอดได้
เนี่ยระเบิดกันตูมตามอ่ะ เนี่ยสายผม <laughs> เย็นหน้าป้อม คือสิ่งที่ถนัด โอเคหนึ่งคลิป สำหรับมอต้า ใช้อีกคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่ง นะครับ ครับใช้เด็กนี้นะครับเลเวลหก นะครับบ้านหกสายฟรีนะอันนี้สายฟรีเออสายฟรี ไหนวะมอต้าหาก่อน เฮ้ย หายไปไหนหมดอ่ะ เน่เน่มาละอันนี้เสมออ่ะ อ่านี่นี่นี่ว่ะ นี่ ผมเริ่มต้นก็มาหยองเราก่อนเลยกูดลักโชคดีหนู เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ โอเคครับเริ่มต้นครับ อ่า เหมือนเดิมครับเราก็จะลงตัวแท้งจากระยะไกล แต่ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดเราเจอกับเด็กที่มี Barbarian เนี่ย Giant Skeleton ส่วนมากจะโดน Barbarian ตลบหลังแบบนี่อ่าแต่คนนี้เขาไม่ตลบหลังอ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยคือเขา เขาแบบตลกอะครับที่จริงเขามันมีเทคนิคนะครับลงให้ให้ Giant เดินเลยสะพานมาก่อนแล้วเราก็ลง Barbarian ลงไปข้างหลัง จะทำ Barbarian ก็จะฟัน Giant จนตายแต่ว่า
ไม่โดนระเบิด
เออมันจะไม่โดนระเบิด แต่แต่อย่างเงี้ยคือ คืออย่างงี้เขาเขาน่าจะกากกับเขาที่ผมชนะเขากาก โอ้ไม่หรอกก็เราก็มี skill ระดับหนึ่ง โอเค เขาก็อ่านอ่านนะเฮ้ยมึงจะลงอะไรวะเนี่ยอ่านกันก่อนอ่า Inferno เราก็สายเดิมครับ สักหน่อย เป็นการเพิ่มความกดดันให้เขานะครับ ถือว่าเป็นแต่แปลกนะมันไม่เป็นการ์ด favorite ว่ะไอ้ Spear Goblin เนี่ยซึ่งใช้ กูกูใช้ตลอดนะใช้อย่างบ่อย อืม ที่ผมพยายามลงช้าเนี่ยผมต้องการผมรู้ว่าเนี่ยเขาเนี่ย Elixir ก็เต็มไปแหละแต่ว่าเขาก็รอเราลงไปก่อนผมก็อั้นไว้ก่อน ผมต้องการที่จะทำให้ป้อม Inferno ฮะ
อืม
มันโดน burn อันเนี้ยผมพลาด ผมคิดว่ามังกรเนี่ย มันจะบินอ่าอันเนี้ยเขาลงเป็นแล้วเขาเริ่มรู้เขาเรียนรู้แล้ว
จะบินไปที่
เขาได้ยินผมด่าเขาเรียนรู้แล้ว
เราแย่
อืมเราเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยลงหกไปฟรีๆแถมไม่มีตัว tank กัน mortar ด้วย และ mortar ก็จะมายิงนะครับอ่าแต่เราเนี่ย <laughs> เราจะมีวิธีแก้ทางเสมอ นี่พระเอกของเราเลี้ยวมั่วหมดจริงๆ ทำงานหนักอืมปีนไปก่อนเนี่ยสักนิดนะผมใส่สักนิดก็ยังดี
เนี่ยคือ damage ของเขาอะ
<laughs> damage
เพราะเขาไม่มี Hog Rider
อ่าเขาไม่มี Hog Rider คนที่ใช้ deck mortar เนี่ยส่วนมากก็จะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีอะไร troop นะ
อืม
ไม่ค่อยมี troop ที่จะส่งเข้ามา มีก็ไม่กี่ตัว ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นข้อได้เปรียบของเราเราต้องส่ง
ถ้าถ้ามันตั้ง mortar ก่อนเนี่ยมันมันจะเสียเปรียบเพราะว่า Musketeer มันลงตรงที่ป้อมกันไม่ได้เห็นปะ
อืม
ลงทางขวา อันนี้ใครเล่นนะ
กู
กูเหรอมึงไม่ลงมังกรแป้งกันบ้างเหรอ
อันนี้มึงอ่ะ
เออ ไม่กูลงมังกรแป้ง กูดูไม่เห็นเลย
คืออันเนี้ย คือคลิปนี้นะครับคือกติกาของผมก็คือ บ้านในดีนี้ใช่ไหม ใครใครเล่นแพ้ก็จะเปลี่ยนคนเล่นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้ผมเล่นมาตั้งแต่ เอ่อสี่โมงเย็นตอนนี้สี่ทุ่ม <laughs> โอเคครับ ใครเล่นไม่สำคัญนะดูดูวิธีการเล่นดีกว่า เนี่ย mortar อีกแล้วแต่อันเนี้ยผมวางพลาดพี่ปิ้นวะปิ้นวางพลาดนะครับ เขาเนี่ยวางสักใกล้เลย แล้ว mortar อ๋อนึกว่ามันจะไม่ยิงอะไรแต่ละเห็นดู อ่าเนี่ยยิงอย่างเงี้ย Rocketeer คือสายแบบเขาเรียกอะไร สิ้นคิด <laughs> ไม่มีการวางผงวางแผนคือ
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดมันกันอยู่แล้วมันยิงมาเรื่อยๆเราก็แพ้นะ
มันอย่างเงี้ยมันมันเป็น step ตลอดไง แล้วก็มันเป็น loop อะมันไม่ต้องคิดอะไรมากว่าไม่ต้องวางแผนกันครับเนี่ยโดนไปดิไม่ต้องวางแผนอือ
อืม
ต้นสองเนี่ยเพิ่งเดินมาบาเบเลียนอือ เราก็หยิบ arrow รอ แน่นอนครับ โอเคครับวันนี้ก็ไร้สาระกันมามากพอแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม คลิปของผมมาตลอดนะครับ โอเคครับเรามาเปิด free chest เฮ้ยปิ้นเปิด free chest ดิ
เปิดเลย
เปิดดิ ไปดูก่อนอ่ะ
จบ
<laughs> พอตา โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับฝากติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ